สวัสดีครับผม JOETHZ คลิปนี้เราอยู่กับเกม
Shape the shapeless.
Wuthering Waves นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวโลกเปิดแบบกันสื่อนะครับ ภาพสวยมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ตัวเกมให้เราเลือกได้นะครับ ตอนเริ่มเกมผู้ชายผู้หญิงเนาะอืมเหมือนกับ เอส เอ โอ เลยนะครับไอ้ผู้ชายนั่น <laughs> อ่ะสำหรับตัวเกมครับก็เล่นได้หมดเลยนะครับ พี ซี มือถือ Android iPhone เล่นได้หมดเลยนะทุกแพลตฟอร์มที่ทุกคนนึกถึงนะครับ เล่นบน Epic ก็ได้นะครับ พี ซี นะ ทั้งโหลดหน้าเว็บ หรือว่าจะเล่นผ่านโปรแกรม Epic ก็ได้นะครับ คล้ายๆกับ Steam นะทุกคนนะอืมเล่นได้หมดเลยนะครับ และในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็จะมีระบบการเล่นแบบคร่าวๆด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้โคตรจะยาวเลยนะครับ แค่เปิดเกมนี้เป็นชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เลยสำหรับตัวเกมครับ เราจะได้รับบทเป็นแม่หนูตัวเทานะครับ ที่เราสร้างตัวละครสมมุติขึ้นมาเนาะเหมือนเราจะถูกเทพธิดาโยนทิ้งไปยังที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ โดนหลุมดำแดกเข้าให้นะครับซะงั้นเชียว โอ้โห เทพธิดานี่ขาวจั๊วะเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ เดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังด้วยนะ อันนี้ภาพมันสวยดีนะ ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนดูแบบยาวๆไปนะครับ เอาง่ายๆแล้วก็คือมันคือเกมกันสื่อแล้วทุกคนแต่ภาพสวยนะ เกมนี้เป็นเกมฟอร์มใหญ่เลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ทุ่มทุนสร้างมหาศาลกี่บาทไม่รู้อืมนี่ไง เราถูกดีดเข้ามาในมิติต่างแดนทรงประมาณนั้นเนาะอืมแล้วเราก็มาอยู่ในน้ำเฉยเลยนะครับ หายใจไม่ออกโว้ยช่วยกูด้วยนี่แล้วก็ตื่นขึ้นมาบนทะเลนะครับ แต่ถ้าว่า เอ้า นี่มันทะเลกลับหัววะทุกคน เออ เจอฉากนี้เข้าไปก็รู้สึกว่าว้าวเหมือนกันนะครับ เอาเรื่องนะเกมนี้ อืม และดูเหมือนว่าในดินแดนที่เราไม่รู้จักนะจะมีอะไรแวบๆวับๆด้วยนะครับเมื่อกี้ นี่ไง ก็จะมีคนมาทักเรานะครับ นี่ ตอนนี้เราคิดในใจนะครับ อุ้ยเหมือนกับจมน้ำเลยเนี่ย
Breathing seems normal.
ตอนนี้รู้สึกบาดเจ็บ นี่ อาการหัวใจเต้นแรงผิดปกติแล้วก็เจอกับซาลาเปาสองลูกไม่ใช่ เจอกับเจ๊
Let me see!
เสื้อ ฟ้าหญิงหญิงนะครับ
Let me see!
แล้วก็เจ๊หัวแดงสองคน นี้
Thank goodness you're awake,
มันเป็นคนในมิตินี้
or I'll have to try my last-ditch move.
ครับ มันมาเจอเรานะ
Emergency skills for junior patrollers.
นี่คุณตื่นแล้ว ฉัน ใช้ทักษะ
Lesson one, see!
<laughs> ขั้นฉุกเฉินของฉันช่วยเธอไว้
Uh, never did it on any living person, though.
นี่ไง แล้วเราก็เออ อะไรวะเนี่ย มาอยู่ที่ไหนเนี่ย
Chixia. Sorry, sorry.
อืม
You just woke up and here I am chatting up a storm.
ขอโทษ ขอโทษ พอดีฉันเพิ่งตื่นแล้วก็มาอยู่ที่นี่เลย เหมือนกับมีพายุนะเมื่อกี้ แล้วฉันก็ตกมาตรงนี้เลยนะครับ
Are you all right?
นี่
Do you feel any discomfort?
และตัวเกมก็ จะ แนะนำนะครับว่าเรา เป็นใครไม่รู้นะ มันก็จะถามเรานู่นนี่นั่นนะว่าเธอมาจาก ไหนอะไรอย่างงี้นะ
You can call me Trisha.
แล้วก็แนะนำ ตัวกันนะครับ
And she's Yang Yang.
อีเจ๊เสื้อน้ำเงินชื่อหญิงหญิงนะ ตัวละครมันจะพูดภาษา
We shouldn't stay here.
อังกฤษนะแต่ชื่อ ตัวละครจะเป็นภาษาจีนนะครับทุกคนนะอ่าน
If you don't have other plans, how about leaving with us for now?
โคตรยากนะครับแต่ละตัวเนี่ย อืม ผมก็เลยแกะมาแค่ได้แค่หญิงหญิงเนี่ยนะ ก็คือสองตัวนี้นะครับ มันบอกว่า
Oh, that's great.
คุณแต่งกายไม่ เหมือนคนแถวเนี้ยเลย
Let's go together.
และคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ตามลำพังนะ ตามพวกเรามา เดี๋ยวเราจะพาคุณไปที่ปลอดภัย นี่ แต่ละคนนี่ตึงทุกคนนะครับ อะไรตึงไม่รู้ นี่ chapter แรกครับ ความมหัศจรรย์
It may seem all nice and quiet here now,
ของการพูดคุยอะไร เงี้ ยอืม
but you never know when a Tacet Discord might pop up out of nowhere.
ก็คือแม่งคุยกันโคตร เยอะเกมนี้ ถ้า ใคร เบื่อคุยก็ skip ได้นะ
Oh my, no one messes with Ma Xiao
นี่ ตัวเกมครับก็จะพาเราแนะนำการเล่นแป๊บหนึ่งนะ หุ้ย ภาพโคตรสวยอย่างกับ Uncharted เลยผมบอกเลยนะ แต่ตัวเกมที่ผมเล่นผ่าน พี ซี นะ สามศูนย์ เอ่อ สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ กระตุกเฉยเลยนะ งงเหมือนกันนะ แต่ผมเล่น Red Dead Redemption ไม่กระตุกครับทุกคน อาจจะเป็นที่ เอ่อ มันเล่นผ่านออนไลน์นะ มันอาจจะกระตุกที่เน็ตผมก็ได้นะครับ นี่ ตัวเกมครับก็จะมีการเชื่อมโยงครับว่าเราเกี่ยวมีความพิเศษเกี่ยวกับพลังที่ลี้ลับมันเองครับ เหมือน
What's wrong?
เป็นคนที่
Are you injured from the fight?
เอ่อ เชื่อมโยงกับมิติต่างแดนได้อะไรอย่างนี้นะ แต่ในตัวเกมเหมือนมันจะเล่าว่า
You saw our sentinel in your memories?
เป็นเหมือน มิติสวรรค์เนาะ แล้วก็ไอ้มังกรตัวเมื่อกี้นะครับเป็น
Yes,
มังกรผู้พิทักษ์นั่นเองครับ
the one we built this statue for.
พวกนี้ไม่เห็นนะ เห็นแค่เราคนเดียวนะครับ
The Oracle Engine Sentinel in Jinzhou.
ซึ่งนั้นเชียว และตอนที่เราวิ่งวิ่งอยู่ในฉากนะเราสามารถ
There is one capital and six cities in Huanglong,
สลับตัวละคร ได้นะครับ นี่ระหว่างอี เจ๊หญิง
with each city having its own.
หญิงกับเรานะครับสองคน
The sentinel in Jinzhou is known as Jue,
ส่วนอีเจ๊ เสื้อแดงมันก็ไปด้วยนะ แต่
manifesting in the form of a long, like the statue you just saw.
ตัว เกมจะออกมาเฉพาะ cutscene เท่านั้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเล่นไปเรื่อยๆ เราจะได้เล่นตัวละครตัวสีแดงหัวแดงนั้นหรือเปล่านะครับ ในตัวเกมก็เป็นแนวแบบแอคชั่นครับทุกคนนะการสื่อของแท้ครับท่านเกมแฟนตาซีนะ
Strike from the shadows.
อืม
Moment of resonance.
ภาพสวยเลยแหละนะ ยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าภาพโคตรสวยนะครับ
That was close.
นี่ เราเปลี่ยนเป็นเจ๊คนนี้ก็ได้นะครับน่า
You fought so well.
รักกรุบกริบนะ
I didn't even get a chance to help, and Yang Yang just rushed over to protect you like a mo-
และแน่นอนว่าตัวเกมแต่ง แต่งชุดแต่ง อะไรได้หมดนะ ครับแต่ช่วงแรกมันจะพาเราเข้าเนื้อเรื่องก่อนเนาะ
Mm, anyway,
แล้วก็ในฉาก ครับก็จะมีของให้
Yang Yang was trying to shield you, and then bam!
เก็บด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะ
The Tacet Discord was taken care of before I could get a good look.
นี่ อย่างกับ God of War ครับท่าน แต่ผมชอบนะก็คือเรา
Evaded.
เก็บอะไร
It's usually safe within a five-meter radius of a beacon.
ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเหมือน Secret ครับทุกคนมี
It can protect you from danger sometimes.
เอ่อกล่องลับๆนะครับซ่อนอยู่ในฉากก็
Rover,
คือมันอยากจะให้เรา
could you hand me your terminal for a moment?
ไปสำรวจในฉากนั่นเองครับ แล้วก็จะมีจุด save ด้วยนะครับทุกคนนะ ตัวเกมนี้ login ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะ
We are almost at the gorge's entrance.
พวก Gmail ไลน์อะไรก็ได้นะครับ สมัครก็ได้ login เนาะ
There will be a descent.
อืม
Once you're out of the gorge,
นี่มันก็ จะ
there's only a short walk to reach Jinzhou.
มาโผล่ตรงที่เรา กด save มันเองครับ ถ้าเราออกเข้าใหม่เนาะ และทีนี้ครับเราก็จะโผล่มาที่ฉากที่ อลังการเนาะ
Jinzhou is the safest place round here.
เราก็จะได้ เห็นว่าโลกนี้มันเป็นประมาณไหนนะ
The Resonance Nexus provides coverage for the whole city.
เหมือนขึ้นมาภูทับเบิกแล้ว ก็มองลงไปข้าง ล่างนะครับเพชรบูรณ์ไว้แถว นี้
Besides, we've got a protective Area and strong fortifications,
ก็คือแถวนี้ก็จะเป็น สถานที่หรือว่าเมืองอันปลอดภัยนะครับ
<laughs> right?
แล้วก็มี barrier ป้องกันพวกปีศาจร้ายๆด้วยนะครับ ในระหว่างที่กำลังโม้กันอยู่นะครับ ดูเหมือนว่า จะมีความมืดปกคลุมนั่นเองครับ
This is the center of the Aetheric Sea.
ตัวเกมก็ เนื้อเรื่องโคตรย่อนะครับ ที่ผมอ่านดูนะครับ
A tacet field?
ก็คือ มันมีปีศาจที่ไม่ดีอยู่บนสวรรค์น่ะ ปล่อยพลังลงมาในโลกพูดง่ายๆแค่นั้นแหละนะ
When did it show up?
เนื้อเรื่องคร่าวๆประมาณ นั้นอืม
It wasn't here when we just got here.
แล้วเราก็ ต้องหาวิธี รู้นะว่ามันคืออะไรนั่นเองครับ อืม นี่ ผมสรุปโคตร
But I didn't sense a hint of it, so it appeared while we weren't looking.
ง่าย <laughs> เนื้อเรื่องประมาณ นี้นะ แต่รายละเอียด detail มันก็เยอะนะ
Or maybe the Aetheric Sea can tell where we- the center of the tacet field.
ตาม step นะ ครับเกมนี้ คุยกันโคตรเยอะ ถ้า ใครชอบอ่านซับนี่น่าจะชอบเนาะ แต่ตัวเกมนี้น่าจะมีภาษาไทยหน่อยนะว่าไหมอืม
Isn't that Baizhi?
ต้องคุยเยอะนะ บางทีก็อาจจะแปลผิดแปลถูกนะครับ
Baizhi!
นี่แล้วพอเรามาถึงตรงนี้นะครับ
Baizhi, you know we...
ก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่โผล่ออกมานะครับ
Huh?
ที่เป็นเหมือนคนเย็นชานิดนึงนะครับ แต่โตที่สุดเลยนะครับ เจ๊คนนี้มีชื่อว่า ไปซ่า นี่ไปซ่า ไปซ่านะครับ เป็นชื่อจีนนะครับ อ่านยังไงไม่รู้ อืม แล้วก็มีหนอนเขียวอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ก็คือ อ่า สองคนน่ะ หัวฟ้ากับหัวแดงน่ะ มันสัมผัสได้ว่าเรามีพลังวิเศษนั่นเองครับ แล้วก็จะมี น้ำเต้าปูปลาด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะมาแนะนำนะว่ามันคืออะไรนะครับ <laughs> เกมนี้มีน้ำเต้าด้วยทุก เอ่อ คนละอันนะ อืม แบบนี้ก็มี นี่ไง แล้วผมก็งงเหมือนกันนะ ไอ้พวกปีศาจนี่อยู่ดีก็โผล่มาตลอดเลยนะครับ แสดงว่าเป็นปีศาจที่ปล่อยออกมาจากสวรรค์นั่นแหละนะ เหมือนตกลงมา นี่ เหมือนมิติมืดนะ ประมาณนั้น ไม่รู้ว่ามาจากสวรรค์หรือเปล่านะ เป็นเหมือนมิติมืดนี่เองครับ นี่แล้วเราก็ต้องมาจัดการมันนั่นเองครับ แต่ไอ้ตัวนี้มันจะโหดกว่าเพื่อนนะครับ แต่ก็ แรกๆก็ไม่ยากนะ ก็ ตีได้ปกตินะครับ
Let me be your blade.
นี่ แล้วก็ใช้ action นะครับ แล้วก็จะมีท่า combo สวยๆนะครับ แล้วก็สลับตัวละครได้ตลอดนะครับ ผมคาดว่าเล่นไปเรื่อยๆนี่เปลี่ยนตัวละครได้เรื่อยๆแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครใหม่ๆออกมาให้เรา สลับเนาะ
Let me be your blade.
แล้วก็จัดทีมมันเองครับ แล้วก็จะมี
Storm, hear my command.
skill ให้อัพครับ อัพกันแบบรัวๆ เพราะว่าเป็นเกมแนวแบบ อาร์ พี จี ผจญภัย Open World โดยนะครับนี่เลย นี่ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันดีเหมือนกันนะ อืม ตอนที่ฟันพวกนี้นะครับ มันก็ตายง่ายอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะโหดเรื่อยๆหรือเปล่า แน่นอนนะ เพราะว่าเกมนี้มันจะมี เอ่อ เปิดกาชานี่เองครับ นี่ <laughs> เราก็อาจจะไปตันสักสักด่านนะ ก็ต้องมาเปิดกาชาอัพเลเวลตัวละครอะไรอย่างงี้นะครับ เกมก็จะเป็นทรงนี้แหละนะ อืม ถ้างั้นเขาจะแดกอะไรทุก คน
Be your blade.
<laughs> นี่ครับ โอ้โห สวบก็ให้ กระซวบ กระซวบ เรียบร้อย แต่มันยังไม่ตายนะ มีขีด
Shape the shapeless.
ข้างล่างด้วยนะครับ แล้วเราก็ กด combo นะครับ combo นี้มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ อืม ประมาณสักสองนะ มีท่าไม้ตายเล็กกับท่าไม้ตายใหญ่นะครับ
When your databank's level is equal to or higher than the Tacet Discord's level, my terminal issued a warning when it over.
นี่ หลังจากจัดการมัน ได้นะครับ เจ๊หญิง หญิงนะครับ ก็บอกว่า เอ้ย ไอ้นี่มันสัญลักษณ์ น้ำ เต้าปูปลานี่
Would you mind checking on your databank level?
หว่าที่เคยเห็น ที่วงไฮโล ในงานศพ
No need for that.
ฉันคิดว่า
Never.
Why don't you just try absorbing it?
มันสามารถที่จะดูดพลังแล้วก็เอาพลังนั้นมาใช้ได้นะนี่เนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้อืม ก็คือถ้าเราฆ่า monster ตัวไหนก็ตามนะเราสามารถที่จะเอา monster ตัวนั้น
It would be best for your well-being to have a thorough physical examination once we arrive in Jinzhou.
มา เป็นของ เราได้และเราสามารถแปลงร่าง เป็น monster ตัวนั้นได้นะครับอันนี้ก็ คือ
While there don't seem to be any immediate side effects following the absorption of that
ความ พิเศษของเกมนี้นะ ครับแล้วก็ในฉากนี้โคตร ว้าวเลยนะครับอารมณ์แบบ เราเห็นฉากในกันสื่อครั้งแรกนะโอ้ก็ว้าวเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็ไม่ธรรมดานะแล้วก็ตกจากที่สูงไม่มีวันตายครับเกมนี้นะครับนึกถึงเกม Fortnite ทุกคนมันมีร่มนะเฮ้ยเกมนี้ไม่ธรรมดามีร่มนะ
Give your terminal a whirl. Yay!
นี่
It worked!
ฆ่าตายครับเราก็จะดูดพลังมันมานะแล้วก็เอาไป
I've never seen a gourd quite like yours before,
เซตไว้ใน ตัวละครของเรานะครับนี่ชอบตัวไหนก็เอาไปใส่ได้นะครับตัวกระจอกก็เอาไปใส่ได้นะพวก
but it sure
หอยหนอนอะไรพวกนี้นะเอาใส่ได้หมดเลยนะครับนี่ตัวหินนี่ก็โหดหน่อยนะแต่ เราก็ต้องอัพเลเวลมันด้วยนะถ้าเราชอบมันนะครับแต่มันออกมานิดเดียวเองนะครับมันก็ต้องชาร์จเหมือน cooldown ด้วยเออประมาณนั้นเหมือน combo นั่นแหละนะอืม ขีดมันเต็มมันค่อยออกมาได้นะครับแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ออกมาตอนชุลมุนหรือว่าตอนที่สำคัญสำคัญก็ได้นะครับแล้วผมก็ชอบเกมในฉากนี้นะครับมันมีแบบแล้วไปไหนก็ได้นะครับ open world ของแท้นะครับแต่ตุกนี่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 เลย <laughs> บินแบบ Fortnite แต่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะก็คือมันเป็น Open World นะวิ่งไปไหนก็ได้นะครับแล้วก็ที่สุดแล้วนะครับตัวเกมมันก็จะมีแผนที่บอกด้วยนะครับว่าเราต้องไปไหนเนาะนี่
Synchronization. From the shadows.
ไอ้เต่าตัวนี้เราฆ่ามันเสร็จแล้วก็ดูดมันมา เป็นตัวเราได้นะครับและ
Has come.
ตัวเรามีสองตัวใช่ไหมตอนนี้นะ ทั้งสองตัวนะครับก็อัปเกรดได้เหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งพวก skill อาวุธอะไรต่างๆนะครับได้หมดเลยนะอืมเกม อาร์ พี จี นี่บอกเลยว่าอัพเลเวลกันยับนะครับนี่เลยนี่แล้วก็ใส่ไอ้ตัวพวกแปลกๆเนี่ยอืมได้ตั้งหลายอันนะครับเมื่อกี้มีประมาณสักห้าหกช่องเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ ไอ้พวกยงพวกหญ้านี่เก็บได้หมดเลยนะในฉากเนี่ยอืมก็ถือว่าดีนะสำหรับคนบ้าฟาร์มนะครับเกมนี้น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งเนาะ และนี่ก็จะเป็นการอัปเกรดอาวุธนั่นเองครับพวกสกง skill อะไรเงี้ยอืมก็ใส่กันเข้าไปครับอันนี้ก็คืออัปเกรดเวลนะครับนี่ดูจาก การอัปเกรดนี้ถ้าจะอัพกันมันเลยทีเดียวเชียวนะผมว่า <laughs> เปิดกาชานี่เกลือแน่นอนนะครับเอ้ยว่าไปนั่นยังไม่เคยเปิดเลยนี่แล้วก็มีจุด save นี่ไงป่ะ ถ้าเรา save ตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ตอนที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบค่อยชอบเท่าไหร่นะครับพวกกระต่ายพวกกวางพวกนี้เราฆ่าได้เลยนะ <laughs> อยากจะเป็นคนไม่ดีก็ได้นะครับเกมนี้นะไอ้พวกกระต่ายน่ารักน่ารักนะหรือว่าพวกหนูเล็กๆเนี่ยอืมพวกกระรอกนะแล้วฟันมันทีเดียวตายเลยนะครับทุกคนนะอืมแบบนี้ก็ทำได้นะครับแล้วก็สามารถปรับตัวเกมอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็คือปรับไฮสูงที่สุดแล้วนั่นเองครับนี่ก็ลองหามาเล่นดูนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะอืมอ๋อลองดูครับไปหาเล่นกันดูนะ